สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลัง สวาทนัง จสุสตตาสัพพังละลังเยปิ ปิวิงสุ นยาสภา ตัณหากาละหะโยพุทโธอันทวิสติ นายภาสัพเพปฏิทิตา ไมหัง มัตตเคเต มุสสิสลา สิเส ปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจะเนสังโฆ ปฏิทิโตไมหัง กุเรสัพพคุณากะโล หะทะเยมะ อนุรุโธ สารีปุตโต จะทักขิเนโกธันโนปิติภคัสมิง โมคคลาโนจะวามะเก ทักขิเน สาวเนไมหัง อาสุงอานัตถ ราหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงมหาโสตเก เกตโตภิกขิ ภาคินสมิงสุริโยวะ ปทักกะโล นิสันโตนิสันโนสิริสัมปันโน โพสิโต มุนิปุงคะโอ กุมมารกันตโปเทโร มาเทสิจินตะ วาทโกโส ไม ไมหังวะทะเนนิจจะปฏิปทาสินคนุนากะโลปุญโญ อังคุลิมาโล จะ อุปาลีนันทะสวลี เยลาเถราปจะ อิเมชตานลาเต ติลกามะมะ เสสาสิติ มหาเถราวิชิตา ชินะสาวกา เอเตลิติมหาเถรา ชิตวันโตชิโนสรสาจสีตาสิระเตเจนะอังคะมัง เคสุสันทิตา ระตนังปุระโคอาสิ ทักขิเนเมต ตะทุตกังทะคังคังปัจจโต อาสิ วาเม อังคุลิมาละกัง ขันธโมระปะลีตะจะ อายานะติยะสุตกัง อาสาเสจะทะนังอาสิเตสา ปกาลสันติตา นินา นานาวลาสัง สังยุตา สัปปปากะ กะละสังกตาวตปิตา ทสันตา ชาตะ พิชิรัต ธัมพุปัมทะโล อเสสาวิ นยังยันตุอนันตชินะ เตชะสาวสโตเมสกิเจนะ สทาสัพพุทธา ปัญชเล ชินะปัญชละมัคคที วิละ ลันตะมะถีตะเล สทา ปาเรตุมักสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโต สุ คุโตสุระโข นินานุภาเวนะชิตุปันทโว ธัมมานุภาเวนะชิตะ ลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตะ ตะลายโย ทัตธามุ นะนุภาวะปะริโตจารามิ นะปัญชเลติ สิบสาม พาหุงมหาการ พาหุงสัตตหะมหิตวะตะลังคีเมกะลังอุทิตะโลละกเสนามาลัง นาทานิธรรมนวิธินาพิตวานุมินโท ตันเตจะสารภวตุเตชยมังคลัง มาลาลิกังกมิยุคิตลาสปังติง โคคลัมมานา วกเมเมขลาตถาขัง ขันติสุธาวิตวานาจิตวานุมินโท ตันเตชะสารภวตุเตชยมังคลัง นาลาทิลังคะลิละวังอติตะภูตัง คาทิจะ มะสาลิวะสุธาติตัง เมตตพุเทกะวิธินาวิตวานุมินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลัง อุคิตะคะมะตะทัสสกาลุลีตังทาวันติโยจะนะปะกะละคุลิละมาวันตัง อิทิปิกะวันตโนจิตวานุมินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลัง กัตวานะกัตตมุตตะรัง อิวะคัมพิทิทิยา กิจจยะ ทุรปัจจนัง ชนะกามะนะเน สัพเตนะโสมวิธินาวิตวานุมินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลัง สัจจังวิหายะมติสัจจะวาทะเกตุ วาทะพิโรติมะตะนัง อติยันทตุทัง ปัญญาทะปิทะลิโตวิตวานุมินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลัง นันโทปนิทะพุตัง วิพุตังพุทธิทัง ปุตเตนะ เถระพุทธเคนะ ตมานิโย อุทุปฏิตวิธิหาชิตวานุมินโท ตันเตชะสาภวันตุเตยยมังคลัง ตุกตาหะทิตุชะเตเคนะ สุทธทัตถทิ พมมังสุวิสุชุติ มิทะทิภะ ภาพินัง ญาณาคะเทนะวิธินาทิตวานุมินโท ตันเตชะสารภวันตุเตชยมังคลัง เอเตปิพุทธยะมงคล คะละอาคาถายโยวาจโน ทินะทิเนสหเตมะตันติ ทิวะเนตะเววิตานี จุทวะนีโมคคัลลังสุขัง อธิกเมยะนะโรปัต โน มหาการุณีโก ยาโถ หิตายะสัพพาปะนิยัง ปูเลตวา ปะละมีสัพพาปะโต สัพโพธิอุตมังเอเตนะตัจจะชัจจเวเน โหนติเตจะเนมะคะลัง จะยันโตโพธิยา มูเลสักกะนัง ทันทิโลวัตโนเอ วังตวา วิชิโยทิโทโทมัสุจะยะมัคคะเลอเประชิบังละเก สิเสปฏิวิโปกะเล อภิเสเกสัพเพพุทธานังอัปปกัปปโป ปะโปทิติ สุนักขันตุ สมังคลังสุปะขันตังสุปังทิตังสุขโนภุคตุโตจะทิยัง พมจริสุ ปะรักขันตินังกะริ มันตังวาจากัมมังปฏิขินังปทาขินังมโนกัมมัง ปฏิติเคปฏิขินาปทาขินานิกัตวานะ ภาวันตันเถ ปฏิขิเนภวันตุ สัพพมังคลังรักขันตุสัพพาเทวตา สัพพาพุทธานุภาเวนะสัพพาสัทโธภวันตุเตภวันตุ สัพพมังคลังรักขันตุสัพพา เทวตาสัพพา ธัมมานุภาเวนะสัพพาสัทโธภวันตุเตภวันตุเต สัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพา สักขานุภาเวนะสัทธาโสถิภวันตุเต สิบสี่ ปฏิทานกถา เอ เทวตาสันติวิหาร วาสินี ทูเปคะเลโพธิคะเล ตหิงตหิงตาธัมมทาเมนะภวันเต ภูชิตาโสถิง กโรเตชะ วิหารมันตะเล เถราจะมันตมา นวภาจะ ภิกขโว สาร มิกา ทานะปฏิ อุปัสสกาคามากะเทสา ขมา จะอิสลาปปานานะภูตา สุขิตาภวันตุเจ ชลาพุทธาเยปิจะอันทะสัพพวา สังเสชะ ชาตาอธิโวปัตตาติกา นิ นิตยานิกังธัมมวรังปฏิจะเตสัพเพปิ ทุกขสะ กะโรตุ สังขยัง ธาตุจิรังสัพพังธัมโมธัมมะทะลา จะปุ คะลาสักโคโหนตุ สมังโควะอัตตายะจะทีตายะสัพ อัมเหรักขันตุ สัมธัมโมสัพเพปิธัมมาจาริโน วุฑ ทิงสัมปาปุเนยนะธัมเมสริปเวติเต ปัสสนาโหติสัพปติ ปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปเวจันโตกาเตเทโว สัปปาสตุ วุฒภาวะยะสัตตานัง จะมิทัง เนตุ เมทะนิง มาตาปิตาจะอัตตคังนันจัง มิลันติ ปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะฉิงรักขันตุ สัพพทา สิบห้า เทวดาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตา จะนิทุกขา ภัยยัปปัตตาจะนิพยาโสกันตปา จะนิโสภาโหนติ สัพ เพติ ปานิโน เอตวาวตาจะเอเทหิสัพพตังปุยาสัมปทัง สัพเพ เทวานุโททันตุ สัพพสัมติ สมาธิยา ทานัง จับทันตุสันทายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิระตาโหนตุ คันฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภสัพปตาปัจเจกานาจะยะสะพังอรันพันตา นะจะ เตเชนะละขันพะทามิ สัพพโถ สิบหก สุมังคลัง โหนตุสัพพังสุพังคลัง รักขันตุสัพ พเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ โสทิโสตุ นิรันตรัง โหนตุสัมพังสุมังคลังรักขันตุสัพพาเทวตา สัพพาธัมมานุภาเวนะ โสทิโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัมพังสุพังคลังรักขันตุสัพพาเทวตา สัพพสังขานุภาเวนะโสทิโสนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร อานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริญญา และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งโลกและทางธรรม ขอให้ทวยเทพทั้งหลายโปรดจงอนุมานุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ ให้อนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริญญาจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ